สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตรวจหน้างานอยู่ หนองหานนะครับ บ้านพี่อีท อันนี้เราจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ต่อเติมครัวต่อเติมโรงรถครับ อันนี้จะเป็นบัวขนาด15เซน เอาไว้โชว์หน้าบ้านตรงนี้ เป็นบัวใหญ่ อันนี้บัวปกติ7เซน ครับจะใหญ่กว่าเดิมเยอะ ติดแผ่นลายทาสีนะครับ แล้วก็จะมีผนังเซาะร่องโชว์ตรง ร่อง2นิ้วครับ ตัวนี้สวยนะครับ ก็เดี๋ยวโดยรวมเดี๋ยวจะ ถ่ายลงให้ดูอีกทีหนึ่งตอนเสร็จนะครับ